อ่ะ
ไปเลยอ่ะ
ถ่ายแล้ว โอเค
อัดดิ
อ่ะแล้ว วันนี้มาทำอะไรอ่ะ
ไป
วันนี้มาทำอะไรอ่ะ
อ่ะ
ไม่พูด
<laughs>
แจกแอปเปิล
แจกของ
ไม่พูด แจกแอปเปิล มาบอกเร็วเร็วอย่าให้
เอ๊มีคนมารับของแล้วเด้อ
อย่าให้มันบอกแอดละกัน บินได้ซะด้วย
บินได้อย่างนี้ ใช่เลย
ไม่ใช่ อันนี้มันเป็น เป็น เป็นเป็น
เฮ้ยแล้วใครมาเก็บวะ
ไม่รู้ ช่างแม่ง ฟ้าให้ทั่วทั่ว
โอ้ยต่อไปเรื่อย
เออ เร็ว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 แจกแอปเปิลแจกแจกแจก
ๆแจกแจกแอปเปิ้ล
มีตัวไหนดีบ้างวะ
มันก็ไม่ดีสักตัวเออ
ก็บอกศูนย์แปดศูนย์สอง
ศูนย์แปดศูนย์สองอ่ะ
อันเนี้ยดีไหม
อันเตระโซยากาปริยาสังปดาให้ของไม่เต็มตัว ไม่เกี่ยวกับดีหรือไม่ดี มันเกี่ยวกับอันไหนมัน
เมื่อกี้มันไม่ได้ดู
มัน login ได้หรือไม่ได้ กดเอาก็ได้
เออ
เกรงใจเกรงใจ
เออไม่ต้องงง
ไม่ต้อง
น้องโชกุนเข้าเกมไม่ได้ เฮ้ย มีคนแจก Ender
นะ
เอ้ย
ปล่อยแม่งแจกต่อ
ขึ้นอ่ะ ขึ้นไปไหนดีวะ
เออ ไปแจกที่อื่นดีกว่า
กูลงมาข้างล่างดิ
ลงอ่ะ
เอาดิ อ่ะ แบ่ง Ender คนละอัน เอ้ย
เอาไปทำอะไรอ่ะ
เออ ไปขึ้นมาข้างบน
ขึ้นมา
ไปขึ้นมาข้างบนอ่ะ
เออไปไปก่อนเลย ขึ้นมา
เออ ปลาใส่เสาธงอ่ะ
เอาเอาเฮ้ย มาโผล่ข้างหลัง
ไปเลย หลังเหรอ
เฟิร์สเดี๋ยวเขาทีพีไป
เออ
F first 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 หนึ่งโอ้โห skin ก็เช่าเข้ากับชื่อแล้ว ใช่
อ่า
แจกแจกแล้วแจก ฮันเตระโตยากาปริยาทักปราบาตปริยโตยานันดาโนดาไดโตยา
ได้ขึ้นมาแล้ว ไปตรงนี้แหละขึ้นนะ ฮอปไปฝั่งนี้
ช่วยกันแจกดีฝั่งเดียวกันน่ะจะได้เยอะๆเอาเฟิร์สอยู่ไหนอ่ะ
ไม่ก็คนละฝั่งอ่ะ
นี่ไง โอเค
บอยเห็น คนละฝั่งอ่ะ
เออเยอะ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 
ดีละ
เยอะเยอะเยอะลกเซิร์ฟ
แม่งล็อกเซิร์ฟ
จะได้เซิร์ฟแหลกไง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนยาพิษ อุ้ยเจ็บเจ็บอุ้ย
ใครทำอ่ะ
แอดแอดแอดข้างหลังระวังระวังคุณ
แฮดแฮดแฮดอยู่ไหนแฮดอยู่ไหน
มันใช้น้ำยาล่องหน
แฮดอยู่ไหน
อุ้ยเจ็บ
แอดแอดอ่ะผม
อุ้ย
ช่วยแจกของนี่ ช่วยแจกของ เฮ้ยแอด
เล่นแค่วันเดียว กวนแอดอีก โอ้ยเจ็บ เจ็บหนัก
เฮ้ยเอ๊ะเอ๊ะเจออะไรอ่ะ แอดไปเลย
ตัวคุณชื่ออะไรอ่ะ
เออ
L E อะไร
L E L L E โอเค
อ่ะ
อยู่นิ่งๆนะ
ทีพีไปแล้ว
ระวังแอดมา ทำไมแอดมันไม่ทำเขาอะ
แอดแม่ง ไม่รู้อ่ะเขายืนอยู่ฝั่งโน้นอยู่ดีๆแม่งพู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 อ่ะ
เออโยโย โยโย โดนตี
เจ็บเลย
โอ้นั่น
ไม่เป็นยาพิษ
เร็วๆแจกแจก ไม่ไม่มีใครเก็บเลย
แจ๊กแจ๊กแจ๊ก
เตละโซยากาปริกาตากาบาตะเปโซยาดาดา
<laughs> แจกไปเถอะ แต่ก็มีคนมาเก็บไป
คนที่มาสปาวอ่ะ
<laughs> คนที่โชคร้ายอ่ะ
ของเต็มตัว
เออเขาคิดว่าแจกแอปเปิลทองไม่ค่อยดีอ่ะ
ทำไมแจกอะไรอ่ะ
มันเป็นของดี
แจกอะไรอ่ะ
แต่ของอย่างอื่นที่แม่งรกดีกว่า
แจกอะไรอ่ะ เดี๋ยวก็โดนแบน
ไม้
ปะอันนี้ไม่ได้อีกโอ้ ใช่ปะ
เดี๋ยวไปเอาไม้ให้อยู่ข้างบนนั่นแหละ
ไม่ไม่อย่าโอ้โหเขาลงมาแล้ว นี่ไงแอด
เอาลงมาทำไม
ไม้แจกไฟด้วยปะ
ไม้จากใจ เอาเยอะๆท็อตดีป่ะ แจกอะไรดีอ่ะ
เอา แจกดินแจกดิน <laughs> เอาดินหาย
แจกดิน
ดินอยู่ไหนอะ
มา
ดินหายอะโอเคเจอแล้ว
นี่ไงดิน เนี่ย โหดินดีด้วย
เฮ้ยทำไมกดแล้วมันไม่ติดอะเฮ้ยอย่ากดรัวขอบ้าง
เอาแบ่งกันกด
โอ้กดคนเดียวอีกแล้ว เฮ้ยขอกดบ้าง
อ่ะกด
ไม่ได้อีก
เออ
เฮ้ยทำไมไม่ได้อะได้แหละ มันพุ่งเข้าตัวนี่หว่า
ดูในตัวเอา
อ่าเอานี้ออก ขอขอปล่อย อืม
พอแล้วแค่เนี้ย
อืม
ไปดีกว่าไปหาที่แจก
อืม ไปไป
เจอกัน วันนี้เรามาทำอะไรกันเนี่ย
ไม่รู้เกียนมั้ง อ้าวเฮ้ย เฟิร์ส ปลอมตัวเป็นแกะอะเห็นแกะกระโดดลงมาแทนเฟิร์ส
แกะ <laughs> เราแจกตรงไหนกันดี
ตรงไหนก็ได้อะ ที่มัน spawn เลย spawn เลย
แจกที่เดิมอ่ะ
spawn เลย เอาที่เดิมอุ้ยอุ้ยอุ้ยตายตายเอาแล้วเฟิร์สขึ้นไปได้แล้วเหรอ
เขาแจกที่เดิมอ่ะ นี่ไงอยู่ข้างบนที่พี่มาดิ
ขึ้นไปได้ไง set home ใช่
ไม่ได้ set home
แล้วต่อไปเซตแล้ว
ไม่ได้
อืม
นู่นอะขึ้นไปข้างบนเนี้ยบนหอคอยเนี่ย แล้วก็กระโดดลงมา
จะโดดลงมาแล้วจะเราจะไปนู่นได้ไง
ก็กระโดดไปอีกเด็กถอยหลังแล้วกดสองครั้ง
ได้ปะ
เอาศูนย์แปดศูนย์สองอ่ะ
ไปแจกแจก คนที่โชคดีมาแล้ว
เฮ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน
โดนอะไรยาพิษเหรอ
เออ
โดนเหมือนเขาอ่ะ
แอดแกล้งอีก
เขาก็โดน
อันนิซาอันนิซาฮากิอุนี่ขึ้นทางนี้ก็ได้นี่แจกทางนี้ เอ้ยแอปเปิลผิดแจกไม้ ผสมกัน
เราไปแจกครั้งดีกว่า
อันนิซา
ขึ้นยังไงอ่ะ
อันนิซาเนี่ยเออเป็นนั่นแหละแล้วก็กระโดดเอ้ยเกือบตก
อ๋อ แจกแจกแจกคนมาเต็มเลยแจกแจกแจก
อันเตเด แจก เน้นย้ำ
แจกเยอะๆคนมาเต็มแจกเยอะ
เน้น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  แจกยา เอายาของดีเนี่ยรอให้มันเดินมาแล้วก็ของเต็มตัว ไม่ต้องกดไม่ต้องกดด้วย
ๆโหมาแล้วมาแล้วพี่โชคดีสองคน
อุ้ยอย่าพิษอย่าพิษ
อุ้ยโดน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 
ไม่เป็นไรต่อต่อต่อ
นั่นไงบนหัว โอ้ยเต็มเต็มโอ้
โห ลงลง
ยหนีแล้ว
กินกินแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล
แอปเปิลทอง เอื้อ
โอ้ยวิ่งก่อนวิ่งก่อน เดี๋ยวค่อยแจกต่อเอาตาย
ตายเกิดมาก็ตาย เกิดปุ๊บตายเลยเกิดปุ๊บตาย
โอ้ยโอ้ย โอ้ยเออ
เกิดปุ๊บไม่ทำอะไรก็ตาย
เฮ้ยยังไม่ตายรอดรอด
ตายอีกแล้ว โอ้ยตายอีกแล้ว
โอ้โหยาพิษหนึ่งนาที
เกิดมาแล้วก็ตายเรื่อยๆเลย
ตาย
เอา แจกอีกไม่สนใจเว้ย เอื้อตายอีกแล้ว
เออเอ้าทำไมตายอ่ะ
เอื้อ ตายอีกแล้ว ถูกคนฆ่า
เอาเอา
คุณตายป่ะ
ตายเนี่ยดู
<laughs> เกิดตายเกิดแล้วกูตายเลย
นั่นไงอุ้ยโดนแล้ว สงสัยมันทับ เคลียร์ป่ะ
ไม่รู้ดิ
โอ้ย
ถ้ารับเคลียร์ของในตัวก็หาย
เออหายเอ้ยยังยังแจกแม่งเลยนี่โยนโยน
เอา ยังไม่ได้ทำอะไรเลยอยู่ข้างในเฉยๆ
โยนเลย โยนเลยโยนเลย โยนเลยโยนเลย
ซ่อนก่อน
โยนเลย
ซ่อนตัว
โยนเลยโยนเลย เลิกแจก โอเค คุณอัดคลิปอยู่ มา นาทีสุดท้ายเรายอมแพ้ใช่ปะ จบ
แต่ตอนนี้ก็พอ
ต่อต่อ
What
อิโนซาอิโนซาฮากิอุเตติมาดา
แวะอีกแล้ว
อัง
ชอบยืมเก้าอี้เฟิร์สจังเลย ก็เฟิร์สไม่ปูมาด้า บอกให้มึงเล่นชั่วโมงแล้วมึงพักนะไอ้สารกูพูดเนี่ยเป็นอะไร ไม่เคยเลย ไปล้างหน้าล้างตาแล้วไปฉี่